ขนมจีนไม่เอามากิน เอา
กินข้าวนำกันพี่น้อง
ไม่เอา
กินข้าวกับตำหมากถั่วอีกแล้ววันนี้ แซ่บๆ เผ็ดๆ คือสิส่วงไข้จักหน่อย ไข่เยี่ยวม้า โอ้โห ไข่ดำ ไข่ดำ ไก่ดำ โอ้ บำรุง อันนี้อะไรนะ ไก่อะไรเอ่ย
ไก่ใต้น้ำ
ไก่อะไรนะ
ไก่ต้มน้ำซอส
ไก่ต้มน้ำซอส
คล้ายๆ ไก่ใต้น้ำ
มาพี่น้องมากินข้าว กินข้าวรอบดึก กินข้าวแลง ข้าวแลงผม ข้าวดึก ข้าวดึกผู้อื่น <laughs> กำลังเลิกงานครับผม เลิกโอทีมา มาทานข้าวกับตำถั่วด้วยกันครับผม ถั่วฝักยาว แซ่บๆ ครับผม โอ้ ชิม เป็นไงฝีมือ ชิมหน่อย ช้อนเลย ช้อนตัก
ไม่อร่อยไม่เอาเลย ไม่อร่อย
ตำถั่วครับผม
ไม่อร่อยไม่เอาเงิน ป๊าบอกว่าเอาเงินทุกเดือน แสดงว่าอร่อยทั้งเดือน
อร่อยทั้งเดือน
ไก่อร่อย
กินไก่ด้วย
ครับ คลิปสร้างรายได้ด้วยเนื้อหานะฮะ นี่คือเนื้อหาละครับ สาระเนื้อหา กินข้าวกับตำหมากถั่ว นี่คนป้อน นี่แหละครับ เนื้อหา
ชอบตรงนี้เลย
สร้างรายได้ เราก็สร้างรายได้ เขาก็คอยรับผลรายได้จากเรา เขาก็เลยต้องป้อนเรา เพราะมันคือคลิป คือชีวิต เนื้อหาจริงๆ
ดี มีคนดูแล มีคนห่วงใย ใส่ใจตลอด
ตำหมากถั่วแซ่บๆ ไข่เยี่ยวม้าเป็นไง
ตำหมากถั่ว
กินแล้วเดี๋ยวก็คึกอีกเลย
เห็นปะ
อร่อย
แต่ว่าเสียดายไม่มีข้าวเหนียว
ข้าวร้อนๆ ข้าวสวยร้อนๆ ขาดแต่ข้าวเหนียวเลย ไม่ซื้อข้าวเหนียวมาให้ป๊า
ลืม หนังไก่ด้วย
ต้องข้าวเหนียวกินกับตำหมากถั่ว นี่ก็นึ่งไก่ นึ่งไก่ นี่ ข้าวคำใหญ่เลย แซ่บ
ขนมจีนด้วย
จุๆ